เราเล่นไปก่อนกล้องไม่เดี๋ยวไป insert กันที่หลัง พอมองสบตาปุ๊บป๊อกป๊อกพยักหน้า แล้วป๊อกก็หายไปไปก่อนไปไหนก็ไปเลยไปอยู่หลังต้นไม้เลยก็ไปเลย เริ่มพอไปเสร็จปุ๊บรอป๊อกพอพี่ป๊อก move พี่ป๊อกต่อลายว่า
นิ่มถ้าใครตายนิ่มก็ต้องติดคุก แล้วลูกอะนิ่ม ลูกนิ่มจะรู้สึกยังไงเขาโตมาแล้วเขารู้ว่าแม่เขาเป็นฆาตกรฆ่าคนตายอะ
ลูก
ลูก กูให้ทานพ่อมันไปแล้ว มันก็แค่เด็กคนหนึ่งที่ทำให้กูแย่งผัวเยมาได้
Oh my god อยู่บ้านแกใช้เด็กมันเป็นเครื่องมือเอาชนะฉันเหรอ แกใจดำมากนะเลือดในอกของแกแท้ๆแกยังทำกับเขาได้
ปมในใจกูต้องแลกด้วยชีวิตมึง
E M ส่งได้คำว่า E M
เอ็มเดี๋ยวพี่ป๊อกยังถึง
ตั้งท่าแล้วพี่ไม่กล้าล็อกเลย ไม่กล้าล็อก
มันต้องไม่ปกติแน่
พี่ไม่ต้องล็อก พี่เกี่ยวเลย
พอ E M เสร็จปุ๊บป๊อกมาทางนี้
ๆขวามือดันขึ้น
จับสไลด์
ได้
เป็น
ไม่ใช่ปัญหาเอาโอเค
พอจับสไลด์เสร็จปุ๊บดึงไว้อย่างงี้ตรงนี้ต้องดิ้น พี่โป๊ปมา พี่โป๊ปวิ่งเข้าไป
Slow motion
วิ่งเข้าไป จับสไลด์ปุ๊บกรึบ ปุ๊บปล่อยได้ปล่อยกู้ปล่อยกู้ปล่อยกู้เพียงระวังเพียงระวัง
เอาเลยเอาเลย
จังหวะนี้จังหวะนี้
สามสองสามสอง
จังหวะนี้ ออฟเข้ามานี่หน่อยดึงสายสิญจน์ทาเลือด ตึ้งสี่สามสองพอมันเสร็จเรียบร้อย
ทาเลือดไว้สายสี
ปัง
ไม่รู้ใครเลย ไม่รู้ใครอยู่
เนี่ยวงแตกคุณก่อนคนแรกเลยเพราะ มัน ถอยถอยมา ทุกคนก็จะ พี่มินเดี๋ยวมาไล่ insert เราพี่มิน เสร็จปุ๊บพี่มินล้มลง ตึ้ง พี่มิน จังหวะนี้อีกทีนึง ไป ผมเป็นพี่มาร์คใช่ไหม ขวาไว้
ขวา
สายสิญจน์หลุด เพี้ยแล้วเดี๋ยวมา insert หนึ่งเทมือไม่มีสายสิญจน์
อ่ะ นั่นนั่นนั่นขยับป้าก็ด้วยลองดูดิ
พอเสร็จปุ๊บพี่มินพี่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  น้อยอยากให้เบลอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ อยากให้มันต้องมีมันต้องมีป๊อกเข้าอีกคนอยากให้
นี่ซีนดราม่าใช่ไหม
โอเคนั้นพี่นั้นนั้นพี่ไปฟังก่อนพี่พี่มินเข้าเอ้ยพี่เบลเข้าฝั่งนี้เสร็จปุ๊บแล้วพี่ป๊อกมานี่ มิน เสร็จปุ๊บเนี่ยเราดูภาพนั้นพี่มินอย่าเป็นอะไรนะพี่มินอย่าเป็นอะไรนะ นิ่มแกอะไรนะแกทำอะไรล่ะก็ว่าไปทางนู้นตรงนี้
งั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยเรามา
ไม่ต้องอะไร อัน
เราจะได้จาง
ไอ้ โป๊ะโป๊ะเนี่ยหายเพราะว่าตอนที่หมอให้นี่ไงตอนให้ออกซิเจนอะมือหมอไปโดนไอ้ลูกโป่ง
มีใช่ไหมมี
จะแบบพี่เดี๋ยวเป็นอะไร
รูปหน้ารูปตาใช่ไหมอ่าโอเคอ่าอ่าแล้วแต่ พอนี้เสร็จปุ๊บนิ่มแกทำอะไร
เหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเอ้ย นิ่ม นิ่มแกทำอะไรคุณอยู่ฝั่งนู้นคุณอยู่ฝั่งนู้นคุณอยู่ฝั่งนู้นนิ่มนี่แกทำ
พี่พี่
คุณคุณอะ
คุณอยู่ฝั่งนี้ อันนี้อันนี้
คุยกันอยู่สองคนเนี่ย
อันนี้เป็นพี่ป๊อกอันนี้เป็นพี่ป๊อก
ไอ้ป๊อกไงแต่มันไม่มา
ผมว่าไอ้ป๊อกต้องจับ
เอ้าบอกกิ๊กแล้วจะได้ไม่สับสน
เดี๋ยวมันจะยิงแล้วมันจะลงไปยิงมันต้องปล่อยมันมันต้องปล่อย อันนี้ห่วงเพื่อนมากกว่า ก็เข้ามาเสร็จปุ๊บ
ไปเหยียบเพื่อน
อ๋ออันนี้ก็จะซัดอีกลูกหนึ่ง
ใช่ พอเบลเบลก็ด่า แกทำอะไร
นิ่มแกทำอะไรของแก
เห็นภาพนี้
แกทำอะไรของแก
กูก็จะฆ่ามึงไง
เอาชิบหาย
โอ้ย
ยกมือ
พี่ทำดราม่าเหรอเนี่ย พี่นกละครดราม่าเหรอคะ
แล้วก็แล้วก็ค้างไว้ แล้วก็ค้างไว้
ค้างไว้
ค้างไว้
รอทางนู้น
ปรากฏว่ากระสุนอีปานแก้วอะทะลุพุงมา โอ้ my god
ไม่แต่ เราถ่ายไปแล้วไงพี่เบลต้องแบบกันแล้ว หลบมาเราเอา
ไปมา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 ย้าย ย้ายผมจะได้
ไปโดนพี่นกเลย
เก่งไปไหนวะ ไม่ได้ยืนอยู่ด้วยกัน